สวัสดีค่ะ วันนี้ BC Warehouse อยู่กันที่ซอยเอกชัยบางบอนนะคะ วันนี้เรามาติดตั้งบ้านแซนด์วิชกันอีกแล้วค่ะ ไซส์6คูณ3แต่ว่าวันนี้เป็น6คูณ3แบบลึกพิเศษนะคะ เหมาะสำหรับบ้านหมู่บ้านจัดสรรในเมืองที่มีพื้นที่จำกัดนะคะ ก็ลึกพิเศษยังไงนี่เลยค่ะ อยู่ด้านหลังก็คือประตูอยู่ด้าน 3 เมตรแบบนี้นะคะ แล้วก็ลึกเฉียงลงไป 6 เมตร ยาวไปด้านหลัง 6 เมตรแบบนี้เลยค่ะ หลังนี้ลูกค้าเพิ่มหน้าต่างด้วยนะคะ เป็นหน้าต่าง 2 บานก็คืออยู่ด้านนี้ตามรูปเลยนะคะ แล้วก็ประตูอยู่ทางเข้าอยู่ฝั่ง 3 เมตรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ นี่ค่ะ ภายในนะคะก็ลึกมากคือ 3 เมตรกว้างอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าลึกลงไปอีก 6 เมตรคือกว้างมากๆนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ ก็คือหลังนี้ลูกค้าจะทำเป็นออฟฟิศในบ้านนะคะ ก็แน่นอนค่ะกว้างขวางสามารถวางโต๊ะวางโต๊ะคอมพิวเตอร์วางเก้าอี้ประชุมโต๊ะประชุมได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถติดแอร์ได้เลยค่ะ ใครที่สนใจรุ่นนี้นะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่ BC Warehouse เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรงไหนพื้นที่จำกัดแบบไหนนะคะ BC Warehouse เราทำให้ได้หมดเลยค่ะ